สองจุด ศูนย์ศูนย์ ต่อครับ ก็เอา เก้าสี่สองจุดศูนย์ศูนย์ หารด้วยหนึ่งพันครับหารด้วยหนึ่งพันเท่ากับครับก็คือ เก้า สี่สองครับ ดังนั้นถังนี้ก็จำนวนก็คือเก้าร้อยสี่สิบสองลิตรเต็มนะครับ ดังนั้นก็ลักษณะถังก็จะเป็นทรงนี้นะครับ ก็เราก็หาได้ก็คือจำนวนมันก็คือเก้าร้อย นะครับ ครับเก้าร้อยสี่สิบสองลิตรนะครับ เราบรรจุสารก็คือสามในสี่เราจะต้องเอาเก้าร้อยสี่สิบสองไป หารด้วยสี่นะครับเมื่อหารแล้วจะได้สอง สามห้า จุด ห้านะครับ จากนั้นเราจะต้องคูณสามในสี่มันจะได้เท่ากับคูณเสร็จแล้วก็จะได้ เจ็ดศูนย์หก จุดห้า นะครับ เท่ากับจุสารกรองได้เจ็ดร้อยลิตรนะครับสวัสดี